ปั๊บ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมวันนี้ก็ <laughs> มือไปแล้ว <laughs> วันนี้ผมก็จะมารีวิว ริมารุแล้วก็มุมกล้องตรงที่รีวิวใหม่นะผม โคตรจะสวยเลยผม หยิบมารีวิวตรงนี้เลยนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ได้รีวิวตลอดนะไอ้ตรงมุมเนี้ยอาจจะมีแค่ช่วงนี้แหละเนาะ มันก็คือ <laughs> ช่องวางชั้นหนังสือผมนะผมแต่ว่าหนังสือไม่มาตอนนี้ก็เลยรีวิวได้นะผมติดไฟสวยงามมาก นะครับเดี๋ยวรีวิวเสร็จจะให้ดูว่ามันเป็นชั้นยังไงนะ โอเควันนี้ผมก็มารีวิวริมารุนะผมจาก เกิดมาเป็นสลงสลามอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวให้ดูกล่องกันสิด้วยด่วนเหลือเกินดู นะครับผมเป็นค่ายของบันไดนะผม มา บันไดแบนใจครับผมแบนเพสโต้นะผมตรงนี้ผมชี้ผิด นะครับลิขสิทธิ์แท้นะผมงานแท้โอเค ตัวกล่องก็จะใหญ่มากนะผม ค่อนข้างที่ใหญ่คุ้มกับราคาที่ซื้อมานะ โอเคเรามาแกะกันเลย อะไรวะ โอเค เสียวโดนกล่องมากครับทุกคน บุ๊บ มุมนี้สวยจัดเลยชอบมาก แต่ก็ไม่ได้รีวิวตลอดหรอกนะไอ้ตรงมุมเนี้ย ปึ๊บปึ๊บอุ้ยติดข้างบนนะผม มันเป็น ไอ้ เพดานอ่ะเพราะมันเป็นตู้ใส่หนังสือนะผมโอเคดึงตัวฟิกออกมา ดึงมาเฮ้ยอย่าหล่นนะ กล่องสามารถวางนี้ได้เดี๋ยวขอจับสักครู่นะโอเคให้เห็นกล่องด้วยนะแล้วก็เห็นอันนี้นะผมแพ็คมาอย่างดี แต่ตามจริงเราควรตัดนะผม ถ้าดึงออกมาอาจจะมีอะไรหักได้ ปั๊บโอเค แกะเปลือกนะครับผมแล้วก็ทิ้งตรงนี้ ปั๊บอย่าพูดเล่นนะผมไม่ต้องเอาทิ้งหรอกไม่ใส่กล่องคืนนะเอาไปขายต่อได้ <laughs> โอเคซองก็จะ ใหญ่อยู่เนาะ เนี่ย แค่เทียบตรงเนี้ยมายืนเท่ากล่องอ่ะยังไม่ได้ มันก็แค่ยังไม่ใส่หัวเฉยไม่ใช่อีกครึ่งตัวหรอกมันก็ตัวเนี่ยไม่ได้ใส่หัวนะครับผม โอเค เรามาแกะดูเลย ปั๊บ เอ้ยเกือบโดน ก็อาจจะมีบางมุมที่มองไม่เห็นนะผมเพราะว่า มุมที่ผมตั้งกล้องเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ <laughs> ลำบากนิดนึงนะครับผม เอิบเอิบ อุ้ย ออกมาดิ ชุดดำ ริมูรุนะผมอู้สวยจัดห่อนี้มาด้วยนี่ ใสๆ <laughs> คือดูแค่นี้ก็สวยแล้วงานก็สวยนะผม ผมชอบมากเลยพวกงานแบบสเกลใหญ่ๆแบบ ไม่ใหญ่มากแต่อยู่ในราคาที่จับต้องได้นะผมนี่ก็เป็นใบหน้าของริมูรุนะครับผม โอเค มันมีไฟแค่นี้ผมเห็นหน้าได้แค่นี้นะทุกคน โอเคให้ดูเท่านี้ มันเห็นแค่นี้อ่ะไม่ใช่ให้ดูเท่านี้หรอกมันเห็นแค่นี้ ฐานเป็น เงาๆเลยนะทุกคน สวยสวยเลยอู้มีรหัสด้วยนะผม โอเค แล้วจะว่าไปรีวิวตรงเนี้ย เมื่อยแขนมากเลยนะผม เพราะมันเป็นชั้นสูงอ่ะ ที่ชั้นวางนะชั้นสูงอ่ะไม่ได้หมายถึงสถานะอะไรหรอกนะ นี่ก็เป็นที่ใส่ดาบนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับผม ครับ ตัดอีกหนึ่ง โอเค นี่เป็นดาบนะครับผม มา ยังไม่ได้ดิต้องเอาบับเบิ้ลออกก่อน มันดึงออกได้ไหมเนี่ยหรือต้องตัดมา โอ้ นี่ตรงนี้ขยับได้นะผมแต่ว่าแปะกาวนี้ก็เพื่ออะไรไม่รู้นะถอดก็ไม่ได้ <laughs> โอเคเรามาใส่หัวของริมูรุกัน ใส่ไม่ดิใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ <laughs> ไม่อ่อนโยนกับงานเลยนะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ใส่ดาบ มันไปทางไหนวะ อู้ใส่ได้แล้วทุกคนเมื่อกี้ถ้าใส่ท่าเนี้ยโคตรเมื่อยไหล่เลยนะผมเมื่อยหัวไหล่อะ <laughs> ใส่ได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวจะประกอบฐานเอาถุงออกก่อน ปั๊บ แล้วมันยืนตรงรูไหนวะ ปั๊บโอเค ปั๊บ ลงไป ยังไม่ลงลง ริมูรุ ลงไป เสร็จเรียบร้อยโคตรสวย งานโคตร <laughs> สวยอะ คือชอบอะดูผมดิ มันแบบไล่เฟดอะผมโอ้แสงตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทึบๆนะผมแล้วก็ไล่มาตรงนี้เป็นแบบ ใสอะ ชอบนะผมชอบ สวยมากนะครับผม การ์ตูนก็มันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะผมกับงานริมารุกับค่ายของบันไดแล้วก็แบรนด์เพสโตนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วว่ากล้องผมมันอยู่ไง ปั๊บ เอ้ย นะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะข้างล่างก็จะเป็น ที่วางพวกวอลเปเปอร์นะครับผม โอเคเฮ้ยแต่มุมนี้แบบสวยจัดละถ้ารีวิวตรงๆนี้ได้คือดี แต่ว่าผมอะวันนี้มาลองแล้วก็ขาตั้งมาตั้ง แบบนี้ เนาะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม แล้วก็ ตัวต่อไปที่ผมจะรีวิว spoil ก่อนเลยอ่ะ ผมจะรีวิวนี่ ใครอ่ะ รู้ไม่ออกเลย ใครอ่ะปั๊บปิดโอ้โหปิดไปทัน <laughs> ก็จะเป็นเนสโกะนะผมเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นตัวต่อไปนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกดไลค์เยอะๆนะครับผม โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันตัวหน้าคือเนสโกะนะครับผม กล้องอยู่ไหนวะปิดไม่ได้ไปเสียงหลงด้วย